ทำข้าวหอมมะลิ105ก่อนที่ใช้โฟทีปีนั้นได้แค่5 เกวียน
หลังจากที่มาเรียมใช้โฟทีไปแล้วเนี่ย
ใช่12 เกวียน12 เกวียนมารู้จักโฟทีก็ฉีดเลย เชื่อไหมปุ๋ยครั้งที่2ใส่ไม่ได้เลย
ทำไมอะฮะ
ข้าวมันโตแล้วก็เขียวใบตั้งคือว่ามันงามมันเขียว เขียวดีกว่าใส่ปุ๋ย แต่3 ปีนี้ไม่เคยไปธกส.
พนักงานธกส.ไม่เคยเห็นหน้าพี่เลียมอีกเลยตั้งแต่รู้จักโฟที
ใช่ ก็ไม่ต้องไปกู้มาซื้อปุ๋ยซื้อยาแล้ว
อ้าว
แค่ไอ้ตัวนี้มันเงินไม่กี่ร้อยแต่มันถูก
ราคาถูก
กว่าปุ๋ยเยอะ
ถูกกว่าปุ๋ย
ใช่ปุ๋ยหว่านครั้งหนึ่งก็เกือบหมื่น
เกือบหมื่น
แต่อันเนี้ยก็1,000 กว่าบาท
สองซองก็1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาท แค่นั้นเองมันประหยัดกู้สินเชื่อมา3
เอา เงิน
ปีแล้ว
3 ปีแล้วนะครับจากผู้ประสบผลสำเร็จการใช้โฟที
ใช่ค่ะ
ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเกินครึ่ง